ตอนนี้ คุณกำลังต้องการการพักผ่อน หลังจากที่คุณได้เดินทางบนเส้นทางแห่งชีวิต เดินทางมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน บ่อยครั้งที่คุณรู้สึกอ่อนล้า แต่คุณก็ยังคงรู้สึกว่า คุณไม่สามารถจะวางมันลงได้ ความรับผิดชอบมากมายที่คุณจะต้องทำ มากมายจนไม่กล้าจะพัก ไม่กล้าจะปล่อยวาง วันนี้ ผมอยากชวนคุณ ใช้เวลาสั้นๆ เพื่อกลับเข้ามาดูแลตัวเอง ใช้เวลาสั้นๆ เพื่อที่จะเริ่มเยียวยาหัวใจตัวเอง เพื่อให้มีกำลังกลับไปจัดการสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นคุณจึงเป็นผู้เลือกที่จะฟังผม เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ด้วยกัน คุณตัดสินใจที่จะหลับตาลงช้าๆ หลับตาลงอย่างผ่อนคลาย คุณรู้ดีว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะลืมตาและลุกขึ้นจากความรู้สึกนี้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่คุณตัดสินใจเลือกที่จะค้นหาบางอย่าง ค้นพบบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของตัวคุณเอง คุณจึงอยู่ตรงนี้กับผมอย่างกล้าหาญ ปลอดภัย ผ่อนคลาย คุณค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ แล้วหายใจออกเบาๆ คุณรู้ว่าในลมหายใจเข้านั้น มันจะมีออกซิเจนซึ่งสามารถที่เข้าไปเป็นอาหารของร่างกายและสมอง คุณจึงสูดลมหายใจเข้า แล้วกลั้นลมหายใจเบาๆเพื่อให้ออกซิเจนนั้นสามารถเข้าไปทำงานได้อย่างเต็มที่ และทุกครั้งที่คุณตัดสินใจปล่อยลมหายใจออก คุณรู้ว่าคุณกำลังปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และความเครียด เปรียบเสมือนควันดำๆซึ่งไหลออกจากตัวคุณไป ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า คุณรับรู้ได้ว่า จักรวาลนี้ยังมีทรัพยากรรอให้กับคุณเสมอ และเมื่อคุณปล่อยลมหายใจออก คุณยิ่งรับรู้ได้มากขึ้นว่า จักรวาลพร้อมที่จะรับของเสียพลังงานไม่ดีจากคุณไปจัดการเสียให้เรียบร้อย คุณจึงหายใจเข้า และหายใจออก และคุณรู้ได้ว่า ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้ายาวออกยาวผ่อนคลาย จิตของคุณจะสงบมากขึ้น ลุ่มลึกมากขึ้น คุณเดินทางไปกับผม ไปกับเสียงเสียงนี้ คุณหายใจเข้า รู้สึกได้ว่าสบาย หายใจออก คุณรู้สึกผ่อนคลาย ตอนนี้ ผมจะชวนคุณท่องไปในโลกแห่งจินตนาการ ข้างหน้าเรานั้นเป็นทางเดิน ทางเดินที่สวยงาม ทั้งซ้ายและขวา มีต้นไม้ดอกไม้ที่น่าสดชื่น เราจึงเดินทางไปบนเส้นทางที่สวยงามแห่งนั้น เพราะเขาเชื่อว่า ณ ปลายทางที่เราจะเดินไป เราจะพบกับความสุข ความสงบ และความปลอดภัยทุกย่างก้าว เราจึงตัดสินใจเดินด้วยกัน 15 ก้าวนับจากนี้ จะเป็นการเดินทางไปสู่ความสงบและลึกซึ้งภายในใจ เราจึงเดิน นับถอยหลัง ตั้งแต่ก้าวที่ 15 ไปจนถึงก้าวที่ 1 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ณ ที่ตรงนี้ เรารู้สึกได้ถึงความสงบ มั่นคงปลอดภัย แสงสว่างอ่อนๆฉายลงมา ทำให้เรามองเห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่ ที่มั่นคงสวยงาม และมีเก้าอี้ไม้ ที่ดูน่าจะไปนั่งพักผ่อน ดูปลอดภัย นั่งแล้วน่าจะสบาย เราจึงตัดสินใจที่จะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวนั้น เอนหลังพิงพนัก เอาแขนวางบนที่พัก ค่อยๆแหงนหน้า มองแสงสว่างอ่อนๆที่ส่องผ่านใบไม้ลงมา เราหายใจเข้าลึกๆ เพราะเรารู้สึกได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์ เราหลับตาลงอย่างลึกซึ้ง พักกายใจ เขาเชื่อกันว่า หน้าเก้าอี้ตัวนี้ จะเป็นเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ เก้าอี้วิเศษ ที่เราจะสามารถ สื่อสารกับจักรวาลทั้งภายนอก และสื่อสารกับจิตใจซึ่งอยู่ภายในของตัวเราเอง ได้อย่างลึกซึ้ง เราจึงหายใจเข้า เพื่อเชื่อมพลังงานจากจักรวาล กลับเข้ามาสู่ในตัวเรา แล้วเราก็ปล่อยลมหายใจออก เพื่อจะสื่อสารไปถึงสรรพสิ่ง หน้าที่แห่งนี้ เราค่อยๆกลับเข้าไปในหัวใจเรา ค่อยๆกลับเข้าไปในความรู้สึกของเรา ความเหนื่อยล้าทั้งหมดในร่างกาย ความเครียดที่สะสม ค่อยๆลอยออกจากจมูกเราเหมือนควันสีดำไปพร้อมกับลมหายใจออก จักรวาลและต้นไม้ใหญ่ก็พร้อมที่จะนำไป ฟอก นำไปบำบัด ให้สวยงามและสะอาด แล้วก็ส่งพลังงานดีๆ ออกซิเจนดีๆ กลับเข้ามาในตัวเราอีกครั้ง เพื่อเชื่อม เพื่อเสริม เพื่อเติม ตอนนี้เรารู้สึกอยากจะพักผ่อนที่สุดแล้ว เราดำดิ่งลงไปในความสงบ ในขณะที่ ร่างกายก็ขับพลังงานไม่ดีออกไป แล้วก็ดึงพลังงานใหม่ๆเข้ามา แสงสว่างก็ สาดลงมาอ่อนๆ สัมผัสบนผิว สัมผัสบนร่างกาย ลมพัดโชยกระทบเรา เรารู้สึกสบายปลอดภัย และมั่นคง เรากลับเข้าไปในหัวใจของเราเอง เรากลับเข้าไป ตามหาความสงบและความสุขสดใส ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เราเห็นว่าเราผ่านเรื่องหนักๆในชีวิตมามากมาย ทั้งสำเร็จ แล้วก็ผิดพลาด แต่ทุกอย่างก็คือบทเรียน เราอนุญาตให้ตัวเรา ปลดปล่อยพันธนาการจากอดีต แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เราค่อยๆ เดินทางภายในตัวเรา เราพบ กระจกบานใหญ่บานหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นกระจกวิเศษ เราไปยืนอยู่หน้ากระจกบานนั้น กระจกค่อยๆฉายภาพชีวิตเราย้อนหลังไป วันนี้ เมื่อวานนี้ หลายเดือนที่ผ่านมา กี่ปีที่ผ่านมา ภาพชีวิตเราปรากฏ แล้วถอยย้อนหลังไปจนถึงความที่เราจำได้ ไปไม่มีที่สุด เรารู้สึก ว่าเราได้เริ่มต้น เรารู้สึก ว่าเรากำลังจะสร้างสิ่งใหม่ แต่ประสบการณ์ในชีวิตเรานั้น ก็สร้างสิ่งดีงามเอาไว้มาก ในหลายๆช่วงชีวิต ที่เราได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝน ได้สะสมความสำเร็จ สะสมความสุขและความภูมิใจเล็กน้อย ตลอดเส้นทาง แน่นอน ความผิดพลาดทั้งหลายที่เกิดขึ้นระหว่างทาง มันก็เป็นบทเรียน เราจึงบอกกระจกวิเศษว่า ช่วยดึงสิ่งดีๆ ภาพความสำเร็จ ศักยภาพ และความสุขในชีวิตของฉัน ให้มาปรากฏ เรียงร้อยให้ฉันได้เห็นอีกครั้ง บนกระจกวิเศษบานนี้ เราจึงค่อยๆเห็นภาพตัวเราเอง ในหลากหลายเหตุการณ์ ในหลากหลายรูปแบบ รอยยิ้ม ความภูมิใจ ความรัก ความอบอุ่น ความสำเร็จ ที่ค่อยๆทยอยปรากฏ ค่อยๆสว่างขึ้นในกระจก และสิ่งต่างๆที่เราเคยผิดพลาด ทำให้เราเห็นว่าเรา จะเก่งขึ้นอย่างไร เราเคยผ่านมันมาได้จริงๆนะเนี่ย หลายครั้งที่เราคิดว่าเราจะผ่านมันไม่ได้ แต่เราก็ผ่านมันมาได้จนถึงวันนี้ เราจึงบอกกับตัวเองว่า สิ่งที่เราผิดพลาดมันก็แค่บทเรียน ที่เราเรียนรู้ เราอยู่เหนือและผ่านมันมาได้แล้วจริงๆ ในขณะเดียวกัน ความสุข ความสำเร็จ การเติบโต คือต้นทุนที่จะพาเราไปต่อหลังจากนี้ เราตั้งใจ ให้กระจก บันดาลภาพแห่งความสำเร็จในอนาคต สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีงาม ค่อยๆเดินหน้า ภาพแห่งกาลเวลา ไปในอนาคต ไปถึงจุดที่เราเรียกว่าชีวิตที่เราต้องการ เราเห็นภาพตัวเราที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีงาม สง่างามมั่นคง มีความสุข มีทรัพยากรมากมาย เราเห็นรอยยิ้มของตัวเราเองในกระจก ตอนนี้ให้เราลองยกมือขวา ไปแตะที่กระจก แล้วบอกว่า นี่คือชีวิตที่ฉันต้องการ แต่ตอนนี้ฉันได้สัมผัสมันแล้ว มันเป็นของฉันตั้งแต่วันนี้ และจะเติบโตมั่นคง สวยงามมากขึ้นต่อไป เราเห็นภาพความสำเร็จ ความอบอุ่นและความงดงาม เราเห็นต้นทุนในชีวิตที่เราเรียนรู้ ประหนึ่งดังคลังสมบัติ คลังอาวุธ คลังสติปัญญา คลังประสบการณ์ ที่จะสนับสนุนเราให้เดินหน้าต่อไป ถึงตอนนี้ เราพร้อมมากขึ้นทีละขั้น เราพร้อมที่เราจะเผชิญกับความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้า เพื่อจะไปคว้าเอาชัยชนะและความสำเร็จ เราจึงกลับมายืนที่ทางเดิน ทางเดินที่สวยงาม ทางเดินแห่งความสำเร็จ เราเชื่อว่าเมื่อเราก้าวเดินจากก้าวที่1จนถึงก้าวที่15จักรวาลจะมอบศักยภาพต้นทุน ความสามารถ ที่เราเคยมีและสะสมไหลกลับเข้ามารวมกับตัวเราในวันนี้ เพื่อเป็นต้นทุนที่จะไปคว้าเอาชัยชนะความสำเร็จและความสุขที่อยู่เบื้องหน้า เราจึงตัดสินใจก้าวเดิน ก้าวที่1 2 3 เรารู้สึกได้ถึงพลังงานที่ดีและไหลเข้ามามากขึ้น 4 5 6 เรารู้สึกถึงความภูมิใจและพลังงานสติปัญญา 7 8 9 เรารู้สึกว่าเราสามารถเชื่อมร้อยกับตัวเราเองและจักรวาลได้อย่างมั่นคง 10 11 12 เราสามารถเรียกความรู้ ความสามารถ ศักยภาพ ความสำเร็จทุกอย่างมาเป็นต้นทุนเพื่อจะไป 13 14 15 ตอนนี้เรายืนอยู่ในจุดที่เราแข็งแรงที่สุด มั่นคงที่สุด สง่างามที่สุด มีปัญญามากสุด ทรัพยากรมากที่สุด เราจึงอยู่ในจุดที่เราพร้อมแล้ว ที่เราจะสร้างความสำเร็จ ความสุข ความมั่นคง ด้วยรอยยิ้มและพลังใจด้วยร่างกายที่จะแข็งแรงมากขึ้น เราจึงหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ดึงลมหายใจออก ปล่อยสบายๆ และดึงลมหายใจเข้าอีกครั้ง ปล่อยลมหายใจออก ตอนนี้เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นแล้ว เราจึงตัดสินใจลืมตาขึ้นอย่างสดชื่น ลองหายใจเข้าอีกครั้ง เราได้ของขวัญในชีวิตเรากลับมา เพื่อจะไปข้างหน้าและความสำเร็จ ยิ้มให้กับตัวเองในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ผ่านมา และเดินไปข้างหน้าเพื่อตัวเราเองที่เราตั้งใจ ขอให้มีความสุขในทุกก้าวเดิน